DNA Talk บุคคลต้นแบบ เพราะทุกความสำเร็จย่อมมีที่มาและแรงบันดาลใจ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของหญิงสาว ผู้มีความฝันและรักในการแสดง จนกลายมาเป็นอาชีพนักแสดงอิสระ คุณจ๋าสุดาพิมพ์ค่ะ คุณจ๋าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นถามก่อนเลยแล้วกันนะคะว่าตอนเด็กๆอะค่ะ เราเคยมีความฝันไหมคะว่าความฝันของเราคืออะไร
จริงๆ ถ้าฝันแรกเลยอะค่ะอยากเป็นครู แต่ว่าด้วยความชอบร้องชอบเต้นมาตั้งแต่เด็กอะค่ะคุณแม่ก็เห็นว่าเปิดเพลงอะไรยายนี่ก็ไปเต้นอยู่หน้าทีวีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยส่งไปเรียนเต้นเรียนบัลเล่ต์ก่อน
อือหือ
แล้วก็ไปเรียนรำไทยค่ะแล้วมันก็จับพลัดจับผลูไปเรียนร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอโรงเรียนบัลเล่ต์เขามีงานอะไรก็ให้เรามีบทพูดให้เรามีบทโซโล่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตั้งแต่จำความได้อะการที่เราได้เต้น การที่เราได้แสดงออกมันเป็นสิ่งที่เราชื่นชอบ แต่ณตอนที่เลือกเรียนมหาวิทยาลัย ตอนนั้นเราเลือกคณะอะไรคะ
เรื่องนิติศาสตร์ค่ะ
นิติศาสตร์กับการเต้นห่างไกลกันมากเลย ขอทราบเหตุผลได้ไหมคะว่าทำไมถึงเลือกนิติศาสตร์
เรื่องนิติศาสตร์เพราะว่าไม่มีเรียนเลขเลยค่ะถามว่าจริงๆเรียนได้ไหมก็เรียนได้เพราะอยู่โรงเรียนก็เรียนได้เกรด3ปลายๆตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าถามว่าวิชาที่ไม่ชอบที่สุดเลยคือเลขพอจะขึ้นมัธยมก็ต้องเลือกสายใช่ไหมคะคุณแม่จบบัญชีคุณแม่ก็อยากให้ไปเรียนบัญชีเราก็แบบอ๋อคุณแม่อยากให้เรียนบัญชีเลือกศิลป์ฝรั่งเศสเลยค่ะ
อืม
<laughs> ณวันนั้นเนี่ยคณะพวกการแสดงถ้าเอกร้องก็ยังจะเป็นแค่ร้องคลาสสิกซึ่งเราก็ไม่เคยเรียนมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเราเรียนแต่เต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมองไปมองมาเอานิติละกัน
อืม นั่นหมายความว่าเรากำลังนั่งคุยอยู่กับบุคคลคนหนึ่งที่มีความรู้ความสามารถสามารถที่จะเป็นทนายได้ <laughs> แต่เลือกที่จะเดินตามความฝันของตัวเองณตอนที่เรียนนิติอะค่ะ เคยมีไขว้เขวบ้างไหมคะว่าทางนี้ก็น่าจะเป็นทางของเรานะ
จริงๆเหมือนพอรู้ตัวเองตั้งแต่เข้าไปปีหนึ่งเลยค่ะว่าไม่ชอบเรียนได้แหละแต่ว่าไม่คิดว่าไม่สามารถประกอบอาชีพทางด้านนี้ได้คือให้ไปเป็นทนายอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดให้เราไปเป็นทนายถ้าแก้ต่างให้คนผิดเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกแบบ เราต้องแก้ต่างให้เขาไม่ได้รับผิดหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะรู้สึกขัดกับความรู้สึกหรือว่าถ้าจะให้เป็นผู้พิพากษาเคยคุยกับท่านผู้พิพากษาบางท่านก็จะบอกว่าร้องเพลงได้นะแต่เฉพาะงานของศาลต้องรักษาภาพลักษณ์ไปเล่นละครอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะ
พอเราเจอคำตอบตรงนี้ปุ๊บอะค่ะ มันทำให้เราคิดได้เลยไหมคะว่าโอเคนี่ไม่ใช่ทางของเรา
ก็รู้ว่าไม่ใช่ทางค่ะแต่ก็พยายามตอนนั้นก็ยังนึกไม่ออกเอาพูดจริงๆว่าตอนพอเข้าไปก็รู้ว่าไม่ใช่แต่ว่าระหว่างนั้นก็ตอนอยู่จุฬาค่ะก็เข้า CU Band ชมรมดนตรีสากลก็ได้รู้จักกับพี่ๆหลายๆคนที่เล่นละครเวทีด้วยแล้วก็อยู่ CU Band ด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยติดสอยห้อยตามไปอะไรเงี้ยค่ะว่าถ้าแบบมีออดิชั่นเมื่อไหร่อย่าลืมเรียกจ้ะนะอะไรเงี้ยจะอยากลองอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเวลาก็ผ่านมานานมากเพราะเราก็ณวันนั้นเราก็อาจจะยังไม่กล้าเราร้องเพลงไม่เก่งอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พอมาจนถึงปี4ก็รู้สึกว่าเอาน่ะลองดูไม่มีอะไรจะเสียก่อนหน้านั้นเนี่ยจริงๆมีคนชวนไปออดิชั่นก่อนหน้านั้นแล้วเราก็รู้สึกแบบอุ้ยเราไม่เคยเล่นเราไม่เคยเรียน acting จริงจัง เราจะเล่นได้เหรอ เราก็แบบเฮ้ยไม่ไปอะพี่อะแบบหนูทำไม่ได้ พอ process audition เสร็จเราไปดูละครเรื่องนั้น เราก็นั่งแบบทำไมฉันไม่ audition ฉันอยากเล่นเรื่องนี้ชอบมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอวันหนึ่งที่มีคนเขาบอกว่าอ่ะมีเรื่องนี้นะ ไป audition ไหมคราวนี้เราก็แบบโอเคไปไปเลย เพราะว่าแบบถ้าเราไม่ไปคำตอบเดียวที่เราได้คือไม่ แต่ว่าถ้าเราไปอะค่ะคำตอบมันก็อาจจะได้ก็ได้หรืออาจจะไม่ ก็วันนั้นก็ไป audition เราก็เลยได้เล่นทวิภพ The Musical เป็นเรื่องแรกค่ะ
เสน่ห์ของการแสดงอยู่ที่ตรงไหนที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าได้เห็นแล้วอะเราอยากจะไปอยู่ตรงนั้น
จ๋าว่าศาสตร์ของละครเวทีมันเป็นศาสตร์ที่รวมสิ่งที่จ๋าเรียนมาตั้งแต่เด็กทั้งร้อง ทั้งเต้น ทั้งรำทั้งการแสดงทุกอย่างอะค่ะ อย่างแรกเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราก็น่าจะทำได้นะ แต่อีกอย่างหนึ่งจ๋ารู้สึกว่ามันได้ feedback ตรงนั้นเลยอะค่ะ สมมติเราร้องเพลงจบ คนดูตบมือทันทีเราได้ feedback เลย เรารู้สึกว่ามันแบบมันเหนื่อยนะ ในการซ้อมในการแสดงแต่พอมันขึ้นไปยืนตรงนั้น แล้วพอเราได้ยินเสียง เราเห็นคนดูยิ้ม เราเห็นคนดูตบมืออย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือนมันหายเหนื่อยในทุกๆวันที่เราออกไปแสดงอะค่ะ
ณวันนั้นที่เราไปออดิชั่นคิดไหมคะว่าเขาเลือกเรา
ไม่คิดว่าจะได้เลยค่ะ เพราะเรารู้สึกว่าเราใหม่มาก
ตอนไปออดิชั่นเขาให้ทำอะไรบ้างคะ
รอบแรกเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนเพลงมาเป็นเพลงบังคับอะค่ะ ก็จะมีให้เลือกประมาณสัก 4-5 เพลง แล้วเราก็เลือกหนึ่งในเพลงนั้น แล้วก็จะมีเรียกว่า monologue ก็คือเป็นเหมือน
การพูดคนเดียว
ชายพูดคนเดียว แล้วก็ให้เราศึกษาตัวละครลองพูดแล้วแบบ เราเห็นหน้ากรรมการตอนที่เราพูด monologue อะเราก็รู้ว่าไม่น่ารอด
แต่การที่คุณกำลังพูด monologue แล้วคุณยังดูว่าหน้ากรรมการมี reaction ยังไงแปลว่าคุณไม่ concentrate กับสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นะคะ
Oops <laughs> ตอนนั้นมันเด็กมากค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าคือไม่เคยเรียน acting จริงจังเลย คือไม่เคยเรียนรู้จริง ๆ ว่าการ acting เขาใช้เทคนิคอะไรอะไรอย่างเงี้ย คือเราก็แบบใหม่มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เราก็ทำไปเต็มที่เท่าที่เราทำได้
แต่ก็ทำเต็มที่
แล้วผลออกมาก็คือ
เขาก็โทรมาแบบว่าเออน้องได้เล่นนะ เราก็แบบคะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแบบดีใจมากค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องแรกที่ไปออดิชั่น แล้วก็เป็นเรื่องแรกที่ได้เล่นเลยค่ะ
แสดงว่าครั้งแรก พอคิดว่าจะไปก็สามารถทำได้เลย
ก็โชคดีด้วยคิดว่าโชคดีด้วยเพราะว่าเรื่องนี้ก็เต้นเยอะค่ะ แล้วก็มีรำไทยด้วยซึ่งเราก็รำได้ แล้วก็ร้องเพลงด้วยความที่อยู่กับ CU Band มาชมรมดนตรีสากลเนี่ยก็จะมีการร้องประสานเสียงอยู่บ่อยครั้ง แล้วเราก็จะได้เป็นเสียง alto คือเสียงประสานของผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
พอไปถึงแล้วเหมือนกับเขาก็น่าจะขาด alto อยู่พอดี
การที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งของ musical แรกในชีวิต มันทำให้เรารู้เลยไหมคะว่านี่คือความฝันของเราและเราจะตามความฝันเนี้ยไปให้ถึงที่สุด
รู้เลยค่ะ เพราะว่าก็เคยคุยกับหลาย ๆ คน การทำงานจริง ๆ แล้วถ้าเกิดเป็นงานที่คุณชอบจริง ๆ คุณจะรู้สึกว่ามันไม่ได้ทำงานอะโอเคมันเหนื่อยแหละ การทำงานทุกอย่างมันก็เหนื่อย แต่ว่าคุณจะรู้สึกว่ามีความสุข คุณจะอยากจะตื่นมาเจอกับมันทุก ๆ วันได้ คุณจะไม่รู้สึกว่าวันนี้ฉันไม่อยากตื่นแบบแสดงเงี้ย ไม่เคยรู้สึกแบบนั้นเลยว่าถ้ามีงานแสดงปุ๊บแบบได้ค่ะพร้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างที่สองก็รู้สึกว่าเคยไปทำงานเป็น office hour ไปเป็น
เคยทำงานออฟฟิศด้วยเหรอคะ
เคยทำงานออฟฟิศค่ะ
ทำเป็นตำแหน่งอะไรคะ
เป็น AE ค่ะ Organize แล้วก็ 2 เดือนปุ๊บก็ยื่นใบลาออกแบบเพราะเราต้องไปจัดแล้วให้นักร้องขึ้นไปร้องเราแบบอยากร้องเพลง
อ้าว
แต่เราก็ต้องแบบไม่ได้ขอออกดีกว่า
เพียงแค่2 เดือนเท่านั้นที่เราได้เปิดโอกาสให้ตัวเองออกนอกลู่นอกทางไปทำอะไรที่ไม่ใช่ความฝัน แล้วพอเรารู้ลาออกปุ๊บเราทำยังไง เพราะอะไรถึงถามคำถามนี้ทุกคนนะคะล้วนแล้วแต่เคยฝันว่าอยากจะเป็นนักร้องอยากจะเป็นนักแสดง แต่ไม่ใช่ทุกคนที่สามารถทำได้ ทุกคนนะคะล้วนแล้วแต่เคยฝันว่าอยากจะเป็นนักร้องอยากจะเป็นนักแสดงแต่ไม่ใช่ทุกคนที่สามารถทำได้
ถ้าถามจ๋าจ๋าว่าจ๋าไม่ได้เกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์ทุกอย่างจ๋าเกิดมาพร้อมกับความที่อยากทำถามว่าถ้าย้อนกลับไปตอนที่จ๋าอยู่ซีอูแบนไปถามเพื่อนเลยว่าจ๋าจะเป็นคนที่ร้องเสียงเบาๆไม่มั่นใจขึ้นเวทีมือไม้สั่นลืมเนื้อบ่อยมากจ๋าอยากจะบอกน้องๆไว้ว่าแบบถ้าคุณฝันอยากจะเป็นอะไรพยายามปิดประตูที่เขาจะตอบว่าไม่กับเราให้ได้เช่นเราร้องเพลงไม่เก่งก็ไปเรียนร้องเพลงสิ เราเต้นไม่เก่งก็ไปเรียนเต้นเรา acting ไม่เก่งก็ไปเรียน acting พยายามให้เขาตอบ no ใส่เราให้ได้น้อยที่สุดอะค่ะแต่ถามว่าการไปออดิชั่นถึงคุณเก่งทุกอย่างแต่คุณ character ไม่เข้ากับเรื่องที่เขาหาโอเคมันก็มีโอกาสแต่อย่างน้อยคุณก็ภูมิใจว่าฉันทำเต็มที่แล้วและฉันคิดว่าฉันทำได้ดีแล้ว
ไม่มีคำว่าไม่ในพจนานุกรมของคุณจ๋า
ต้องทำได้ค่ะ
จากวันนั้นนะคะเราเริ่มสร้างเส้นทางของการเป็นนักแสดงมืออาชีพยังไงบ้างบางคนน่ะคิดว่าการเป็นนักแสดงอ่ะเท่ากับการเป็นดาราเท่านั้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยการเป็นนักแสดงเนี่ยสามารถเป็นนักแสดงได้ในหลากหลายแขนงแต่การที่เราจะเอาความรู้ในเรื่องของการแสดง skill ในเรื่องของการร้องรำและเต้นมาทำให้เป็นอาชีพเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายทำได้ยังไงคะ
ฝึกค่ะฝึกแล้วก็อย่ายอมแพ้เกือบ 20 ปีแล้วอะค่ะที่จ๋าอยู่วงการทุกวันนี้จ๋าก็ยังเรียนร้องเพลงอยู่
ค่ะ
เพราะว่าจ๋าว่าเทคนิคใหม่ๆอะค่ะมันก็จะมีอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นเทคนิคร้องเทคนิคเต้นดูให้เยอะด้วยค่ะดูว่าภายนอกเขามีอะไรบ้าง musical ต่างประเทศทั้งบรอดเวย์ทั้งเวสต์เอนด์เขามีอะไรบ้างแล้วก็พยายามอย่ารู้สึกว่าถ้าในประเทศนี้เราเก่งแหละ
คำว่าศิลปินมักจะมาพร้อมกับคำว่าไส้แห้ง ศิลปินมักจะไม่สามารถทำรายได้ได้เยอะเท่าที่ควรจะเป็นโดยเฉพาะในตะวันออก คือถ้าเป็นแถบตะวันตกเนี่ยเล่น musical หรือบรอดเวย์พวกนี้เป็นนักแสดงที่จะมี
รายได้ดี
รายได้ดี เรา Balance ตรงนี้ยังไงคะต้องรวยอยู่แล้วไหม
ไม่ค่ะ
บางทีบางคนอาจจะแบบ เฮ้ยรักในเรื่องนี้ แต่ค่าน้ำค่าไฟ
จ๋าว่าถ้า คุณเก่งพอคุณพัฒนาตัวเองได้มากพอไปถึงที่จุดที่อย่างที่จะบอกว่าคนปฏิเสธเราไม่ได้เราไปออดิชั่นเรื่องไหนเราก็มักจะได้รับเลือกเนี่ยค่ะมันก็ค่อนข้างเลี้ยงตัวเองได้นะคะถึงได้บอกว่าต้องพัฒนาตัวเองเสมอค่ะแบบคิดว่าตัวเองต้องเป็น
ค่ะ
top ของ field ตัวเองให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณจ๋าคะอาชีพของคุณคืออะไรคะ
<laughs> อาชีพเหรอคะอะไรดีเรียกว่านักร้องนักแสดงอิสระค่ะแล้วก็มีบริษัททำ musical ของตัวเองค่ะชื่อ B Musical
ตั้งแต่วันแรกที่เราไปออดิชั่นแล้วก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของทวิภพจนถึงตอนนี้คุณผ่านอะไรมาบ้างคะ
ทวิภพเล่นปี 48 Restage 49 ค่ะแล้วก็ปี 50 เล่นฟ้าจรดทราย
ค่ะ
แล้วก็ เรียกว่า understudy understudy คือเป็นนักแสดงแทนบทแคชเฟียคือตอนนั้นยาย่าหญิงเล่นถ้าวัดรอบไหนที่เขาไม่ว่างค่ะเราก็จะเล่นแทนเสร็จแล้วจากก็ไปเรียนโทต่อค่ะ
ค่ะ
Arts Management ที่ Shenandoah University ที่อเมริกาแล้วก็กลับมาก็มาเล่นทวิภพอีกค่ะปี 54 แล้วก็มีเรยา The Musical ค่ะเล่นเป็นแม่เรยาเล่นเป็นแม่พี่ชมพู่อารยาแล้วก็มาทำเองกวนคานทอง Love Game The Musical ค่ะมาเริ่มมาเป็นโปรดิวเซอร์เองอ๋อก่อนหน้านั้นมีสุสีไทเฮาด้วยแล้วก็เล่นเองด้วยกวนคานทอง Love Game The Musical ก็เล่นเองด้วย
ตอนที่ไปเรียนปริญญาโทที่ต่างประเทศอะค่ะได้ องค์ความรู้อะไรกลับมาบ้างคะ
จ๋าว่าหลักๆของจ๋าคือการกล้าพูดต่อหน้าสาธารณชนด้วยความที่พอไปเรียนปริญญาโทอะค่ะเขาจะพูดเยอะเขาจะมีการ discuss กันเยอะอาจจะเป็นพอเป็นเด็กนักเรียนไทยอะค่ะเราจะรู้สึกว่า ฉันพูดตรงนี้ได้ไหมนะฉัน
จะไม่ค่อยยกมือ
จะไม่ค่อยยกมือจะเขินกับการพูดจะเขินกับการที่ฉันคิดว่าฉันไม่เห็นแบบนี้นะอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกเราจะเขินแต่ว่าพอไปไปมาๆเรารู้สึกว่าก็การแสดงความคิดเห็นแบบมีมารยาทมันก็โอเคในทุกสถานการณ์อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เรียบเรียงความคิดเรียบเรียงสิ่งที่จะต้องทำกับการจัดการ production อะไรเงี้ยค่ะได้ดีขึ้น
จากประสบการณ์ในการเป็นนักแสดงมาค่อนข้างที่จะหลายเรื่องบทไหนที่ประทับใจที่สุดคะ
สุอันไทเฮาค่ะจากสุสีไทเฮาเพราะว่าชอบชุดจีน <laughs> เมื่อตอนเด็กๆได้ดูซีรีส์ซูสีไทเฮาค่ะที่เป็นภาพยนตร์เป็นซีรีส์ในทีวีแล้วก็เราก็เอากระดาษแข็งอะค่ะมาตัดเป็นตาหลาซื่อที่เป็นผมข้างบนแล้วก็เอาผ้าเช็ดหน้าคุณแม่สี่เหลี่ยมๆมาแล้วก็แบบเดินไป <laughs> แล้วก็อยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลาแล้วเราก็แบบคุณพ่อไปเมืองจีนคุณพ่อก็ซื้อรองเท้าที่ถ้าเป็นยุคราชวงศ์ชิงเขาจะเป็นรองเท้าที่มีส้นอยู่ตรงกลางค่ะเราก็แบบใส่นั้นเดินเดินเดินอยู่ที่บ้านพอมาได้เรื่องนี้ก็คือเหมือนฝันเป็นจริงค่ะ
ความฝันที่เป็นจริงเราได้แบบใส่แล้วพอตอนที่เราได้ใส่ชุดอะค่ะ
ชอบมาก
inner มันออกมาเลยไหมคะ
inner มันออกวิท่าเราต้องแบบเราต้องกรีดมือแบบนี้นะเพราะเราเคยเห็นในหนังจีนถ้าแบบว่าเป็นข้าราชการเขาต้องแบบพุชอย่างเงี้ยคือแบบ <laughs> ชอบค่ะชอบหนังจีน
แล้วเรื่องอื่นๆล่ะคะ
เรื่องอื่นๆอีกเรื่องหนึ่งที่ชอบนะคะคือฟ้าจรดทรายที่ได้เล่นแทนยาย่าหญิงเพราะว่าบทแคชฟียาเป็นบทตัวร้ายค่ะ
เพราะว่าตัวจริงๆเราเป็นคนดีไงเราก็ต้องแบบพอได้เล่นร้ายเรารู้สึกฟิน
ใช่เรารู้สึกว่ามันแบบได้กรี๊ดใส่คนที่เรารู้สึกว่าแบบฉันไม่ชอบเธอฉันจะกรี๊ดใส่อะอะไรอย่างเงี้ยมันแบบตัวจริงมันทำไม่ได้อะ
แล้วพอเรา step up ขึ้นมาเป็นโปรดิวเซอร์เองยังคงสนุกกับศาสตร์ของละครเวทีไหมคะ
สนุกค่ะถ้าถามว่าระหว่างการเป็นโปรดิวเซอร์กับการเป็นนักแสดงชอบอะไรมากกว่ากันชอบเป็นนักแสดงค่ะแต่ว่ารู้ว่าด้วย character เรามันไม่สามารถเล่นได้ทุกเรื่องเราไม่ได้ versatile ขนาดนั้นอาจจะด้วยหุ่นด้วยดวงเสียงด้วยอายุอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคเรามีโปรดิวเซอร์เป็นมีความรู้พื้นฐานที่เราจะสามารถถ้าวันหนึ่งเราเล่นไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยค่ะเรายังจัดการให้คนอื่นเล่นได้จัดการให้คนอื่นมาทำตามความฝันให้เราได้อะไรเงี้ยค่ะ
คุณจะยึดอาชีพนี้ ไปตลอดไหมคะ คุณจะยึดอาชีพนี้ ไปตลอดไหมคะ
ตราบใดที่ยังมีคนดูนะคะแล้วก็ตราบใดที่มีสปอนเซอร์สนับสนุนนะคะเราก็จะยังทำอยู่ค่ะ
นั่นหมายความว่าเมื่อวันหนึ่งคุณอาจจะอายุเยอะกว่านี้แต่ยังมีคนเห็นว่าคุณสามารถเล่นอะไรได้อยู่ฉันก็จะทำแต่
ใช่ค่ะ
ต้องใช้คำว่าแต่ในขณะที่เรามีนักแสดงอย่างคุณจ๋าที่ต้องบอกว่าลงทุนในการทำให้ศักยภาพของตัวเองเนี่ยดีอยู่เสมอแต่การตอบรับของคนดูในแถบตะวันออกทั้งหมดเนี่ยดูเหมือนกับว่าละครเวทีไม่ใช่สิ่งที่เป็นที่นิยมมากนักมุมมองตรงนี้เห็นว่ายังไงคะ
ด้วยความละครเวทีเรียกว่าเป็นสิ่งแบบ luxury แล้วกันค่ะด้วยความเป็นการแสดงสดคุณอาจจะเห็นนักแสดงอยู่บนเวทีแค่ 20-30 คนแต่จริงๆแล้วช่างหน้าช่างผมช่างไฟฉากช่างเสียงช่างแสงคือมันเยอะมากค่ะการทำ production ครั้งหนึ่งมันมีเป็นร้อยร้อยคนอยู่ตรงนั้นทุกๆวันดังนั้นค่าบัตรเนี่ยมันก็ค่อนข้างสูง แล้วด้วยความที่ production ของเราเนี่ยอาจจะเล่นได้แค่10 รอบ 20 รอบอย่างมาก 50 รอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีน้อยเรื่องถามว่ามีอย่าง4แผ่นดินที่เล่นถึง100 รอบแต่ว่ามันน้อยมากถ้าเป็นบรอดเวย์เนี่ยเขาเล่นกันเป็นปีๆค่ะถามว่าทำไมแบบฉากมันไม่เห็นหรูหราเหมือนละครบรอดเวย์ละครบรอดเวย์ใช้เวลา3 ปีในการคืนทุน <laughs> ซึ่งของเราเล่นได้10 รอบได้คืนทุนไปหมดแล้ว
แล้วอย่างนี้มองว่าเทรนด์ของตลาดวงการละครเวทีอะค่ะ น่าจะไปในทิศทางไหนในมุมมองอะคะ
จ๋าคิดว่ามันกำลังมามากขึ้นแต่ว่าถามว่าคน afford ได้ไหมจ๋าคิดว่าช่วงนี้เด็กๆสนใจมากขึ้นค่ะเพราะว่าดูจากมหาวิทยาลัยต่างๆที่เปิดภาค musical สาขา musical theater มากขึ้นอีกอย่างหนึ่งจ๋าว่ามันสามารถดูได้จากสตรีมมิ่งต่างๆเราจะเห็น production ของเมืองนอกเยอะขึ้นจ๋าก็หวังว่าเด็กๆกลุ่มนี้จะเป็นแรงผลักดันวงการนี้ให้มันไปในทางที่ดีขึ้น
คนที่เข้าใจศาสตร์ของละครเวทีก็จะเข้าใจแต่บางคนไม่เข้าใจละครเวทีกับละครทีวีต่างกันยังไงคะอาจารย์
ละครเวทีก็คือเล่นสดค่ะ ไม่มีการ cut เรื่องราวก็จะเป็นตั้งแต่ A ไป B อะค่ะ แล้วแต่เขาจะวาง แล้วก็จบภายใน 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง ในขณะที่ละครทีวี คุณอาจจะถ่ายที่ location นี้ ถ่ายฉากที่ 1 ข้ามไปฉากที่ 5 ข้ามไปฉากที่ 10 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตัดมา mix กัน แล้วก็ cut ได้ เล่นผิดก็ cut
การ
เลย
เป็นนักแสดงที่มาจากละครเวที แล้วพอเราไปแตะทีวีบ้างเนี่ย มันทำให้เราช็อกไหมคะ เรามาจากละครเวทีอะแล้วมันเหมือน culture shock อะพอเราไปทีวีแล้วเฮ้ย มันไม่เหมือนกับที่เราเป็นมา
จะ culture shock 2 อย่าง อย่างแรกคือฉากมันไม่เรียงอย่างที่จะบอก มันไม่ได้เล่นจากนี้ไปตรงนี้ บางทีเราเอาฉากสุดท้ายมาถ่ายก่อน เราก็ต้องนึกโอเค แล้วก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้น
อารมณ์เมื่อกี้นี้คืออะไรนะฉากก่อนหน้านี้คืออะไร
หรือแบบ ใช่ค่ะ ก่อนหน้านั้นคืออะไร แล้วแบบพอไปถ่ายฉากข้างหน้าแล้วแบบวันนั้นฉันเล่นอะไรไปนะ อีกอย่างหนึ่งละครเวทีสมมุติว่าถ้าทีวีอย่างนี้ใช่ไหมคะ ฉันไม่ชอบคนนี้ก็จะมองแค่นี้ แต่ละครเวทีอะค่ะ มันจะต้องแบบ ทำไม อะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ถ้า
อ๋อ action มันจะต้องใหญ่กว่า
มันจะต้องแบบ หรือแบบมันจะ
มันต้องเล่นใหญ่
ใช่เพราะว่าถามว่ามันไม่ใช่เล่นใหญ่แค่มือไม้ แต่มันต้องความรู้สึกมันต้องเต็มแล้วล้นแล้วโพล่งออกมา แต่ว่าด้วยความที่มันรู้สึก เหมือนกันแค่นี้ แต่ว่าคนดูที่แบบอยู่แถวแถวท้ายๆเขาจะมองไม่เห็นสายตาคุณนะคะ ดังนั้นการหันทั้งหน้าหรือหันทั้งตัวอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เป็นการช่วยให้เขาเข้าใจมากขึ้นว่าบนเวทีมันเกิดอะไร
แล้วคิดว่าทุกวันนี้ค่ะ พฤติกรรมของคนดู ไม่ว่าจะเป็น เวทีทีวีหรือภาพยนตร์นะคะ มันเปลี่ยนไปไหมคะ
ก็เปลี่ยนค่ะ เพราะคนดูรู้สึกว่าเราสามารถจ่ายเงินเดือน 99 บาท เพื่อดูสตรีมมิ่งนั่งอยู่บ้านแล้วก็จะเปิดกี่รอบก็ได้ ดังนั้นจ๋าก็มีความกลัวว่าคนจะรู้สึกว่าไม่อยากมาดูสดหรือเปล่า แต่อยากจะบอกว่าความรู้สึกที่คุณดูเท่านี้กับความรู้สึกที่เขามาเล่นสดๆต่อหน้าคุณน่ะจ๋าว่ามันต่างกันเยอะ คุณได้อารมณ์ Impact จากตรงนั้น แล้วคุณเองก็เป็น action เท่ากับ reaction คุณก็เป็น Impact ให้คนนักแสดงเหมือนกัน ดังนั้น อยากให้สนับสนุนตรงนี้เยอะๆค่ะ
แล้วเร็วๆนี้จะมีโปรเจกต์อะไรไหมคะ
ก็เร็วๆนี้นะคะจะมีคอนเสิร์ต Be Musical Charity Concert ค่ะ วันที่ 3 และ 4 กันยายนที่โรงละคร M Theater เป็นคอนเสิร์ตเพลง musical ทั้งหมดนะคะ จากเรื่องต่างๆ เช่น Waitress Chicago Hamilton นะคะ Anastasia นะคะ แล้วก็มีละครเก่าๆ อย่างเช่น Singing in the Rain ก็มีนะคะ เราจะเป็นการร้องด้วยเต้นด้วยเปลี่ยนชุด costume ตามเรื่องต่างๆ เลยค่ะ เหมือนเราเป็นเอา excerpt อันนั้นออกมาจากละคร
อือหือ
แล้วก็รายได้เนี่ยมอบให้มูลนิธิเด็กโรคหัวใจค่ะ เพื่อช่วยผ่าตัดเด็กที่เป็นโรคหัวใจค่ะ
ในฐานะที่เราคร่ำหวอดอยู่ในวงการ musical ชอบเพลงไหนเป็นพิเศษคะ
ชอบเพลงชื่อว่า Woman ค่ะ
อ่าฮะ
ว่ามันเป็นเพลงจากเรื่อง The Pirate Queen เป็นเพลงที่บอกว่าผู้หญิงอ่ะถ้าคุณ
ค่ะ
dream อะไรอ่ะคุณ achieve ได้ คุณสามารถฝันอะไรก็
ฝันอะไรคุณสามารถทำได้
ใช่เหมือนผู้ชาย อย่าจำกัดว่าฉันเป็นอย่างนี้ฉันจะทำไม่ได้
อือหือ
ฉันทำได้ค่ะ
ไม่เคยฟังเลยอะค่ะ มันร้องว่ายังไงเหรอคะ
<laughs> Woman, I am born. What does woman mean? Must my dreams face scorn, held back and unseen? If I long for fire, Does it make unreal? Can I not desire? Am I not to feel?
สิ่งที่ได้จากคุณจ๋านะคะคือคนส่วนมากอะค่ะจะไม่สามารถทำความฝันให้เป็นจริงได้ แต่คุณสามารถที่จะ turn passion into reality into occupation คือทำความฝันให้เป็นจริงจนกลายเป็นอาชีพ ขอเคล็ดลับหน่อยได้ไหมคะว่า โอเค ถ้าคุณรักทางนี้ทำยังไงให้หนึ่งมันเป็นจริงได้ และสองให้มันกลายเป็นอาชีพ แล้วก็เราได้ตื่นมาทำสิ่งที่เรารักในทุกๆวัน
จะว่าเริ่มอย่างแรกถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณชอบทางนี้เอาตัวไปอยู่กับทางนี้เยอะๆ ไปดูเยอะๆค่ะเขามีเปิดคอร์สอะไรไปหาความรู้ว่าอาชีพนี้มันเบื้องหลังเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณอยากอยู่จริงๆหรือเปล่าพรแสวงค่ะหามันเยอะๆอย่าให้เขาปฏิเสธเราแล้วก็ถามว่าคนเราท้อได้ไหมท้อได้ร้องไห้ไปเลยออดิชั่นเรื่องนี้ไม่ได้ร้องไห้ไปเลยร้องไห้เสร็จแล้วโอเคตั้งสติฮึดกลับมาใหม่ค่ะโอเค move on ไปอย่างเรื่องต่อไปแล้วก็ทำให้มันเต็มที่ค่ะ
เราวาง career path หรือว่าเส้นทางในอาชีพของการเป็นนักแสดงของเราไว้ยังไงบ้าง
อยากจัดคอนเสิร์ต musical เล็กๆค่ะไปเรื่อยๆเพราะว่าอย่างที่บอกว่าการทำละครเรื่องนึงมันใช้ทุนสูงมากค่ะดังนั้นก็อยากจะทำเล็กๆไปก่อนค่ะแล้วก็อยากจะทำเรื่องราวที่เป็น comedy แต่ comedy ที่มีสาระมีข้อคิดสะท้อนสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอเรามาอยู่ในจุดนี้อะค่ะ มันเหมือนกับว่าเราอยู่ในโซนของความเป็นศิลปิน โซนของความเป็นนักแสดง มันทำให้เราอยู่ในโลกของอะไรที่มันมีแต่ความ positive และสวยงามไหมคะ
ไม่เลยค่ะแต่ว่า เราจะได้เห็นมุมมองหลายๆอย่างจากตัวละครด้วยมันก็ไม่ได้มีแต่ positive แล้วเวลาเราศึกษาตัวละครมันก็จะเจอมุมมองต่างๆเราก็จะเจอคนนั้นที่เรารู้สึกอาจจะไม่ชอบคนนี้ที่เราอาจจะไม่ชอบคนนี้เราชอบอะไรเงี้ยดังนั้นมันจะเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันให้ได้ค่ะถ้าส่วนที่ชอบคุณเยอะกว่าคุณก็เอามองในมุมมองที่ positive นั้นนะว่านั่นแหละเป็นส่วนทำให้เรา drive เราให้เราไปต่อได้อะไรเงี้ยค่ะก็ negative ก็
สมมติว่าวันนี้ เด็กหญิงแดน่ามาหาคุณครูจ๋าว่าโตขึ้นหนูอยากจะเป็นนักแสดง แต่หนูร้องเพลงไม่เป็นค่ะ หนูก็เต้นไม่เป็นด้วยค่ะ แต่หนูแค่อยาก หนูควรจะทำยังไงดีคะ
เรียนค่ะ เรียนร้องเพลงเลยอย่างแรกเรียนดนตรีเรียนเต้น ทำทุกอย่างค่ะมันเรียนพร้อมกันได้หมดค่ะ
คุณจ๋ากำลังจะบอกว่าการเป็นนักแสดง หรือว่าคนเราทุกคนเกิดมา เราเกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์ แต่พรสวรรค์ไม่สามารถที่จะพาเราไปถึงจุดมุ่งหมายได้ หากเราไม่มีพรแสวง
ใช่
และไม่หมั่นในการฝึกฝนตัวเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าใครที่กำลังดูอยู่แล้ว มีความฝันไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่พรสวรรค์คือเรื่องหนึ่งแต่พรแสวงคุณก็ต้องหมั่นหาความรู้ให้กับตัวเองอยู่อย่างเสมอ และพยายามตัดคำว่าไม่ออกจากพจนานุกรมของคุณ แล้ววันหนึ่งคุณก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้เหมือนกับคุณจ๋าของเราในวันนี้นั่นเองค่ะ และนี่ก็คือ DNA Talk บุคคลต้นแบบค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สัปดาห์หน้าพบกันใหม่นะคะ DNA Talk บุคคลต้นแบบค่ะ หากไม่อยากพลาดบทสัมภาษณ์ของบุคคลต้นแบบอย่าลืมกด subscribe YouTube MONO29 ค่ะ